เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Black Mesa part ที่ 13 แล้วนะครับผมหลังจากที่กรอนฟรีแมนได้บุกป่าฝ่าดงมาถึงที่นี่อีกครั้งนะครับผมแล้วก็ ข้างหน้านี่ก็เป็น chapter ใหม่จริงๆแล้วเพราะว่า chapter เพราะ part ที่แล้วนี่คือไม่ใช่ chapter ใหม่หรอกยัง chapter เดิมเลย ดีแล้วที่ผมที่แบ่ง part ไม่งั้น ไม่แบ่ง part นี่ยาวแน่ๆเลยว่ะ chapter นี้นะครับผมเอาไปต่อเลย ทำไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเปิดสุดมั้งถ้าไม่ผิดเปิดสุดเลยครับอันนี้ เปิดให้สุดหรือเปล่า ผมว่าใช่ ใช่เปิดสุดจริงๆครับแหมโอเค ไปเลย ข้างหน้าได้เป็น chapter ใหม่จริงๆแล้วนะครับผม ไป มา รีบไปครับตรงนี้รีบไปจำได้อุ้ยนั่นไง รีบไปดิ เอาวัด เนี่ย รีบไปรีบไปโอเค โอ้ย รอแล้วอ่ะ นี่ครับ chapter ใหม่ครับ Forget about Freeman ครับ chapter ใหม่สักทีว่ะ เรื่องกับ Freeman หรือเปล่า ได้ยินอะไรไหม นี่ chapter ใหม่เลยนะครับเนี่ย เรียบร้อยพังมาแล้ว
Are we way behind enemy lines?
เราอยู่ข้างหลัง
We just missed the last flight out of here.
แล้ว นี่คือสุดท้ายของเราแล้วสินะ
I sure hope you brought some backup Poindexter,
เดี๋ยวผมทำ backup ให้นะ ครับ
because we're gonna need it.
เราต้องทำให้ได้ โอเคเปิด กล้องดีกว่า
Let's get the hell out of here.
รีบไป
Oops, sorry.
Sorry ทางนี้ดิทางนี้ทางนี้ ปิดกล้องดีกว่าปิดกล้องดีกว่า ปิดกล้องดีกว่าปลอดภัย กันเยอะ
You don't still think this is a drill, do you?
เอาละ เดี๋ยวกล้องนี้ไว้สำรองนะครับ เปิด ของพยาบาลทั้งนั้นเลยว่ะ เอาละ นี่ไง ยิงซะยิงซะ เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก นี่ไง โอ้ย ยิงก่อน วายไม่โดน โดนแล้วโดนแล้วนี่ไงโดนเต็มหน้าไงล่ะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ยิง เฮ้ย ไม่มี ไม่มี ไม่มี
Let me get out of your way here.
อ้าว เรียบร้อยแล้ว หมอบไปแล้ว ยาวเราหมอบไปแล้ว ยาวเราหมอบไปแล้วอะ เรียบร้อย ยิง เรียบร้อย เสร็จครับ หนึ่งตัวนี่ หรือตายแล้ววะ ผมว่าม่องแล้วครับ โอ้โห เหลือ56เลย <laughs> มีพยาบาลตรงนี้ อ่ะ เก็บก่อน เอาละ ผมจำได้ว่าทางนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม บังคับไปทางนี้ทางเดียวครับ ทางเนี้ย โอ้โห โอ้นี่มันดงอันนี้เลยนี่หว่าเนี่ย โอ้โห ต้องยิงว่ะ ปืนแมลงมา แมลงมา วิ่งก่อน มันตอดเลือดเราด้วยนะครับ อันเนี้ย มันตอดเลือดเราด้วยทุกเนี้ย ไป ถอยไป ดีนะมันอยู่ได้ไม่นานอ่ะ ขอไปทางนี้ก่อน อันแน่ เอาเลย เอาเลยแล้วกัน นี่ไงยิงก่อนเลย เฮ้ย อื้อหือ พี่ยักษ์มา พี่ยักษ์มา เดี๋ยว มองให้ไม่เห็นอ่ะ ยิง นี่ไง ลูกซอง4นัดก็ล่วงแล้ว โอ้โห ยากว่ะ มีกระสุน missile เว้ย กระสุน rocket launcher ครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มี ตรงนี้สุดจะมี item ให้เก็บมั้ง อีกแล้วเหรอ ไปหนีก่อน หนีก่อน เดี๋ยวก็จัดตรงนี้ด้วย ไปหนี หนีก่อน หนีก่อน เดี๋ยวมันมา นั่นไงมาละ มันชอบมาต่ออะ ต่อเล็กต่อน้อยอะพวกนี้ ต่อเลือดเราออกเยอะมาก ไม่มีละสบายใจละ เร็วนี่เจอว่ะ Come on come on come on come on ยิงก่อน มองไม่เห็นเลยว่ะ เห็นแล้วละ ยิง ยิง หายไปซะ มีตัวไหมเนี่ย Head Cap อีกตัวนึง Head Cap นี่เอง ผมว่ามีครับผมว่ายังมีอีกนี่ Head Cap เต็มเลย ไป นำร่อง เอามาจะได้พลังกระเป๋าพยาบาลว่ะ เฮ้ย นี่ไงมองไม่เห็นเหรอ เคียวมองไม่เห็นเหรอ มีที่สปริงด้วยว่ะ นะกระเป๋าพยาบาล yes รอดแล้วนะครับ เพิ่มเท่าไหร่25เหรอ อุ้ยตกใจหมดเลย โดนยิงมาแล้วนี่ กระสุนวะ ไม่ใช่อีกโอเค โอ้ระเบิดตรงนี้วะ รู้สึกขึ้นได้ฮะตรงนี้ตรงนี้ขึ้นได้เนาะ นี่ไงขึ้นได้ อ๋ออาวุธแมลงแล้วก็ขอพยาบาลไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้สรุป อาวุธล่อแมลงนี่เอง จะขึ้นไปทำไมเราพอแล้ว มาเก็บไอเทมครับไปเลย มองแทบไม่เห็นเลยว่ะ ทางนี้ทางไปต่อว่ะ ต้องเจอแน่ๆเลยว่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ แต่ ชึบ นั่นไงนั่นไง เต็มเลยเนี่ย ยิงก่อน ยิงก่อน อุ้ยโดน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 เหรอ ใส่ศูนย์ก่อน เอายิงดิ ยิงมาดิยิงมาเลย จัดมาเลยจัดมาจะเยอะจัดมาเยอะๆ แลมด้าคอมเพล็กซ์อ๋อตรงนี้เองเหรอ เอาใส่กระสุนก่อน โอ้นี่ทางไปต่อใช่ไหมเนี่ย ทางไปต่อแน่นอนเลย มาคัมมอน เอาละ เปิดประตูตรงนี้ไปเลย แล้วก็เข้าไปเลยนะจุดนี้ไปลงไป โอ้โห เดี๋ยวนะ What the hell เดี๋ยวแป๊บนึง มีป้อมปืนแน่เลยตรงนี้เดี๋ยว ยิงก่อน ป้อมปืนอยู่ไหนวะ มุดก่อนเลย แน่คิดไม่รู้หรือไงล่ะ ว้ายหลับเรียบร้อย <laughs> ปืนเอ้ยพี่ป้อมปืนหลับแล้วครับ หลับตลอดกาลเลย มีปืนพกว่ะเอ้ยไม่ใช่มีเฮดแคปตรงเนี้ย เฮดแคปจำนวนนั่นไง จ๊ะเอตัวเองจ๊ะเอนี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยปึ๊บปึ๊บเอาละ อ๋อ อีทเวสบอกชัดเจนเลยว่ะ แน่ เป่าพยาบาลครบแล้ว จะไม่ผิดไปทางเวสนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอะ นี่ east east ไม่มีแน่นอน east เนี่ย ต้องไปทางตะวันตกเนาะ เดี๋ยว แล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อ ขึ้นได้วะ นี่ไงไปทางนี้ ใช่เลย เรียบร้อย เก็บมา
Power 20%.
มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้มีข้างหลังวะ เอ๊ะ ทางตันหรือเปล่าวะเนี่ย วะ ทางตันเหรอ อ๋อ ทางไม่ตันไปทางนี้สิ ทางนี้ ทางนี้ ร้อย นั่นแน่ เฮดแคปเก่งจริงๆ เฮ้ย อ๋อ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค ตายแล้วครับ โอ้ย โอ้ ต้องไปทางนี้อะ จำไม่ผิดอะ ต้องดำลงไปนะครับ เอาไป โอ้โห มองไม่เห็นวะ อุ้ย เดี๋ยว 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 มองไม่เห็น what the hell หยิบระเบิดมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
Minor fracture detected.
เดี๋ยว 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 มองไม่เห็น มองไม่เห็น มองไม่เห็นวะ เฮ้ย มันใช่ทางนี้หรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้วะ เดี๋ยวจะขอสักครู่นะครับผม โห ต้องลองปรับแสงสูงสุดเลยอะ นั่นน่ะ โดนอีกแล้ว
Minor fracture.
เอ้ย เปลี่ยนหญ้า เปลี่ยนหญ้า เปลี่ยนหญ้ามันกัดดุมากอะ หาทางไม่เจอ หลับเลย เฮ้ย ไปทางไหนวะ ทางนี้มั้ง ทางนี้มั้ง ทางนี้ครับ ปะโถเอ้ย ทางนี้แหละ อ่ะ โอเค ทางนี้ ทางนี้ครับ ปะโถเอ้ย ทิ่มตายแล้ว ไม่รู้จะเก็บระเบิดไว้ทำไมวะ เอาละ ทางนี้ กระโดด ฮึบ โดนไฟ โดนไฟ โอ้โอ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ยิง ยิง สลายไปก่อน ตรงนี้น่าจะมุดได้อะ เดี๋ยวนะ โอเค ค่อยๆมุด ค่อยๆมุด มุดไป อย่างนั้นแหละ โอ้โห เดี๋ยวนะ ป้อมปืนว่ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน อยู่ตรงไหนวะเนี่ย นั่นไหมป้อมปืนอะ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด ยิงก่อนยิงก่อนเลยเนี่ย มาคัมมอน ไหน จ้าเอ๋จ้าเอ๋คนละนัดเรียบร้อย คาที่ไหมล่ะ ออกขึ้นบันไดครับผม อ๋อเราจะโผล่มาอีกฝั่งแล้วสินะตรงนี้โอเคครับโอเคโอเค <coughs> รีบไปเลยไป <coughs> ผมลืมบอกไปนะพี่ผมปรับแสงเท่าเดิมนะครับให้มันเท่าเดิมเพราะว่าหาแทบตายสุดท้ายตรงนี้เอง ระวังนะครับนี่มีทหารนะตรงนี้ โอ้โห โอ้โหของเต็มเลยว่ะ โอ้โห
50%. Power 30%.
เฮ้ยมันแตกต่างจากต้นฉบับว่ะตรงนี้ อันน่ไม่เหมือนกันเว้ยไม่เหมือนกันว่ะ โหดูทเนตเต็มเลยว่ะ เฮ้ยไปไงวะเนี่ย มันไปไม่ได้อะครับ อ๋อไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยทางนี้หรือเปล่าอ่ะ ทางนี้ก็ตันอ่ะไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนวะเนี่ย อุตส่าห์ขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาโถตรงนี้ครับ <laughs> แหม ทิ่มตาอยู่แล้ว ขึ้นทางนี้ใช่ไหมอ่ะถูกต้องนะครับ แล้วก็ลงไปเลยอย่างนี้ เพลงระทึกแล้วว่ะ โอ้ยพวกเอเลี่ยนจัดการหมดเลยอ่ะ อันแน่เสียงเพลงครับเอ้ยยิงดิ เอ้ย โอ้โดนระเบิดเองช่วยไม่ได้นะ ก็มันกระตุกมันมีบางอันช่วงกระตุกด้วยครับขออภัยด้วย ยิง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 โอเคมีไหมเนี่ย มีครับมี เต็มเลยลงเต็มเลย โอ้โหโอ้โห รถถัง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  รถถังต้องสอยก่อนต้องรีบสอยรีบสอย รถถังไปก่อน รถถังต้องสอยก่อน ไป เรียบร้อยโอเค ข้างหลังข้างหลังเห็นข้างหลังแล้วเห็นข้างหลังแล้ว นี่หมวกแดงเหรอหมวกแดงเหรอหมวกแดงเหรอ เฮ้ยเก็บพลังก่อนเก็บพลังก่อนพลังไม่ค่อยจะมีอยู่ โอเค เก็บพลังก่อนเก็บพลังก่อน เอาละแต่เต้น ไหนวะ ตรงนี้มีตัวนึงอะนี่ไงยิงก่อน โอเคล่วง ไหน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 ยิงยิงยิงสิเฮ้ยยิงยิง ฟรีแม่นไม่ยิงเท่าไหร่เลยวะ เอาคืนเว้ยนี่ไง พยาบาลว่ะ ไปไหนไปไหนนี่เรียบร้อย หมดแล้วนะ หมดแล้วครับโอเค โอ้ย มีไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะ ไปแล้วเด้อ อ้าว อ๋อไอ้นี่โดนแมลงตอดตายแน่เลยอ่ะนั่นไง โดนแมลงตอดตายครับ <laughs> อันนั้นนั่นแน่ อะไรเนี่ย มีป้อมปืนแน่เลยอ่ะ โดดข้ามอึ๊บนั่นแหละ เรียบร้อยเคลียร์แล้วนะครับผมโอ้โห อย่างเมามันอ่ะเมื่อกี้ โอเคกลับไป101เหมือนเดิม101เหมือนเดิมเอาละ ไหนทางไปต่อ โอ้ทางนี้เหรอเฮ้ย chapter ใหม่ปะเนี่ย อ๋อน่าจะยังครับไปลงครับอันนี้ ลงเลย โอ้ what the hell ต้องไปนี่จริงเหรอวะเอาไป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  เฮ้ย warning warning radiation radi เอ้ยเอ้ยสารเคมีโอ้โห สารเคมีจะโดนมากไม่ได้นะครับ อ๋อได้ซาวิระเบิดมาวะ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยอ๋อกระสุน เลเซอร์ว่ะ โอ้โห ต้นฉบับนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ บอกให้ อุ้ยอุ้ยหลบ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 ก่อนหลบก่อน นี่แหละ เราจะขู่มันด้วยระเบิดชิ้นนี้ระเบิดชุดหนึ่งก่อน อุ้มเข้าไป อ้าวโดนด้วยนั่นน่ะ <laughs> โดนได้ไงนั่นน่ะ โดนด้วยอ่ะ มาโม่เองช่วยไม่ได้นะ ยังมีอีกอ่ะโอ้ยังมีอีก นั่นไงเห็นแล้ว โยนระเบิดเหรอโยนระเบิดเหรอ น่ะทำอะไรนะน้อง คิดผิดคิดใหม่นะ ไปต่อครับ โห เปิดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวให้ไปทางไหนวะเนี่ย วัด เดี๋ยวก่อนนะ มีบันไดอยู่ตรงนี้ เอ้ย ทำไมมันไปไม่ได้วะ อ๋อ ช่องแอร์ครับ โถ่เอ้ย ช่องแอร์ ช่องแอร์ ไป นี่ไง ไปทางนี้ครับ เรียบร้อยครับ ลงมาแล้ว ยังไง อ๋อ ตรงนี้นี่เองว่ะ ปล่อยไป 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 ปล่อยยิง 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 เออ เออ มันยิงไป แล้วก็ยิงพวกแกด้วย นี่ไง ยิงพวกแกด้วย อ้าว เข้าไป เฮ้ย เฮ้ย มันยุมยิงเราแล้ว โอเค มันยุมยิงเราแล้ว มันยิงเราแล้ว ไป เจ๊เหรอ ปล่อยยิง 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 ปล่อยยิงไป ปล่อยยิงไป อันไหนพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์เหรอ พี่ยักษ์เหรอ เรียบร้อย ล่วง โอ้ กระสุนได้เยอะเลยว่ะ เฮ้ย น้ำ โอ้โห ดื่มน้ำว่ะ ดื่มน้ำจะเพิ่มพลังเว้ย ยังมีนะครับ อย่าลืม เอาละ แตนแตน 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 เฮ้ย โยนระเบิดว่ะ มันจะโยนทำไมวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ใกล้ๆเนี่ย เสียงอยู่ใกล้ๆมาก อยู่ไหนเนี่ย เนี่ยเสียงอยู่แถวๆนี้เลย อยู่ข้างหลัง อ้าวน้อยอยู่ข้างหลังเหรอ นี่ไง อ๋อ แกนี่เองแหม ว่าอยู่ไหนกัน อยู่นี่เอง เอาเดี๋ยวขึ้นไงเนี่ย ขึ้นไปเลยครับ โอเค โอ้ ตรงนี้ยังนะครับผม เฮ้ย อย่าบอกว่าจบ chapter แล้วอะ อ๋อ ยังครับ ยัง โอเค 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 โอ้ แต่เต็มเลยว่ะ โอเค ลุยต่อครับผม ไป อ๋อ ตรงนี้ข้ามฉากครับผม ไป ลุยต่อ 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 นึกว่าหมด chapter แล้วอย่างรวดเร็ว ยังนะครับ ยัง มาลุยต่อ อ๋อ chapter ใหม่แล้วสิครับเนี่ย What the hell จบแล้วเหรอ เอ้ย จบเร็วจุง <laughs> chapter ใหม่แล้วครับ ถ้าลงไปนี่ chapter ใหม่แล้ว ผมต้อง pause ตรงนี้เลยอ่ะ เพราะว่ามัน chapter ใหม่แล้ว ถ้าลงข้างล่างเนี่ย What the hell จบ chapter แล้วครับ อย่างสั้นน่ะ สั้นกว่า Surface Tension อีก <laughs> ไอ้ Surface Tension นี่เป็นชั่วโมงเลยผมบอกให้อ่ะ นี่ chapter ใหม่แล้วครับเนี่ยถ้าลงล่างนี่ chapter ใหม่แล้วผมจำได้เลย เอาละผมคงขอหยุดตรงนี้ดีกว่านะ เพราะว่าไอเนี้ย chapter ใหม่แน่นอน <laughs> จบแล้วครับ <laughs> ต้องโยกสวิตช์นี้แล้วค่อยโยกสวิตช์กันใน part หน้านะผมแล้วผมอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง MUI Ozone Gaming กันด้วยนะครับผม เอาละผม MUI Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน Black Mesa ใน part ต่อไปครับผม bye ผมสวัสดีครับ เชื่อไหมผม บ๊ายบาย